เฮ้ยนี่ทำบ้าอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยตำรวจคนนี้จะทำอนาจารฉันค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
นี่คุณทำอะไรอ่ะเป็นถึงตำรวจมารังแกประชาชนแบบนี้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไร แล้วเขาจะร้องขอความช่วยเหลือคนทำไม
ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะบอกให้เปิดประตูไง
แน่ใจนะ ว่าไม่มีอะไรอ่ะ แล้วทำไมคุณต้องทุบกระจกรถด้วย
ไม่มีอะไรครับแฟนผมอะงอนผมแล้วก็ล็อกประตู ไม่ยอมเปิด สงสัยผมต้องทุบกระจกรถแล้วมั้งเนี่ย
แต่ดูๆแล้ว เหมือนน้องเขาจะกลัวคุณมากเลยนะ งั้น ผมขอคุยกับน้องเขาหน่อยสิ คุณ ออกมาคุยกับผมก่อนผมเป็นตำรวจ
เฮ้ย นี่อะไรของคุณเนี่ย นี่บ้านคนอื่นนะคุณจะเข้ามาทำไมเนี่ย
คุณคะ ฉันฉันขอร้องนะคะคือ ฉันเพิ่งหนีคนร้ายมาค่ะมันจะทำร้ายฉันแต่แต่ตอนนี้ฉันเพิ่งหนีมันมาได้ฉันคิดว่ามันกำลังตามฉันมาอีกอ่ะให้ฉันเข้าไปในบ้านเถอะนะคะนะ
เออโอเคค่ะโอเคค่ะ
นางผู้หญิงคนเมื่อกี้เข้าไปในบ้านเธอใช่ไหม
อะไรอะไรของคุณไม่มี
อย่ามาโกหก
ไม่มีออกไป
หลบไป
ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณช่วยฉันไว้อะ
อืมไม่เป็นไรค่ะแล้วคุณจะเอาไงต่อคะคุณมัดเขาแบบนี้ไว้นานๆไม่ได้นะคะ
ฉันขอร้องคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคะ คุณช่วยไปแจ้งตำรวจให้ฉันที เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเองค่ะ
เออได้ค่ะ
อย่าคิดว่า มัดฉันแบบนี้แล้วจะรอดไปได้นะ เดี๋ยวพวกลูกน้องฉันอ่ะก็ตามมาจับพวกแกไปได้หมดแล้วล่ะ
อย่ามาปากดีแบบนี้นะ
เอ้ย นางบ้าเอ้ย นางแสบเอ้ย อี ฉันรอดไม่ได้นะ โถ่ย เอ้ย เอ้ย
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
เปล่านะครับ
ทำไมคุณต้องปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วมาจับผู้หญิงแบบนี้ล่ะ
ความจริงแล้วอ่ะ ผมเป็นสามีของเธอครับ เธอแอบนอกใจผม ผมเลยต้องใช้วิธีนี้ เพื่อไม่ให้เธอหย่ากับผมแล้วเรากลับมารักกันเหมือนเดิม ขอร้องเธอนะครับคุณปล่อยผมไปเถอะ
เออ
นะครับ
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
เก่งมากใช่ไหมมึงนางตัวแสบ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย จะไปไหน ไปไหนมึงอย่าอยู่เลย เฮ้ย
จับมัน
เฮ้ย
คราวนี้ เอ็งหนีไม่พ้นแน่ เตรียมตัวติดคุกยาวๆเลย
แกคิดว่าคนอย่างกูเนี่ย จะเข้าคุกได้นานสักเท่าไหร่กัน เดี๋ยวนายกูก็ไปประกันตัวกูออกมาแล้ว
ใครบอกกันล่ะ รอบนี้ แม้แต่บอสใหญ่ของแก๊งพวกแก ก็โดนรวบกันหมด เพราะครั้งนี้มันไม่ใช่คดีเล็กๆแต่มันเป็นคดีระดับชาติ เพราะพวกแก ค้าประเวณีข้ามชาติ ซึ่งมันผิดกฎหมายร้ายแรง แถมพวกแก ยังหลอกล่อหญิงสาวผู้บริสุทธิ์มากมาย ให้ไปทำงานโดยไม่เต็มใจ ตอนนี้ ครอบครัวของผู้เสียหายและก็เหยื่อ ได้ไปแจ้งความไว้หมดแล้ว
โถ่เว้ยเป็นไปได้ไงวะ
ลากมันไปไม่ต้องพูดมาก
ออกมา นี่หมวกกู
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยพวกฉัน
ครับ
ไป ต่อจากนี้พวกคุณก็ต้องระวังตัวกันให้มากๆนะครับ เพราะยุคสมัยนี้ คนดีหรือไม่ดีอ่ะ ดูแค่ภายนอกอ่ะก็ดูไม่ออกหรอกครับ
ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่เธอช่วยฉันไว้วันเนี้ยไม่งั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณมากจริง
ไม่เป็นไร เพราะความเชื่อคนง่ายของฉันทำให้เธอโดนทำร้าย ฉันขอโทษเธอด้วยนะ
ๆ ไม่เป็นไร เป็นใครถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้นอ่ะ ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแหละ
ยังไงเธอก็ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะ ฉันขอตัวก่อน
ค่ะ
บาย
บ๊ายบายค่ะ